สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอีกครั้งครับกับช่วงส่องคอมเมนต์วันนี้เรามาส่องคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านนะครับหลังเห็นกัมพูชาโชว์พาเหรดอาวุธยุทโธปกรณ์ให้เพื่อนบ้านเกรงกลัว โดยอาวุธที่มาจัดแสดงส่วนใหญ่นะครับก็เป็นอาวุธที่ถูกสร้างขึ้นในช่วงต้นกับช่วงกลางของสงครามเย็นนะครับ ยกตัวอย่างเช่น รถถังส่วนใหญ่นะครับก็เป็นรถถังเบา ของค่ายโซเวียตและก็จีนนะครับเช่น ที ห้าสิบสี่ และ ที ห้าสิบห้า เอ ของโซเวียตนะครับถ้าเป็นของจีนเนี่ยก็จะเป็น ไทป์ หกสิบสอง นะครับเรียกได้ว่า อ่า เขมรเนี่ย <laughs> เหมือนจะชอบอะไรที่เป็นคลาสสิกนะฮะและตามข้อมูลล่าสุดนะครับเขมรอาจมีรถถังที่สเปคใกล้เคียงกันก็คือรถถังเบาเนี่ยประมาณห้าร้อยคันนะครับแต่ถามว่าน่ากลัวไหมนะครับเราก็ต้องพูดตามความจริงว่าไม่จำเป็นต้องกลัวนะไม่ต้องจำเป็นต้องเอารถถังไปสู้ด้วยซ้ำไปถ้าบางทีนะก็คือใช้โดรนติดระเบิดบินไปเหนือป้อมมันก็ตู้มนะฮะ <laughs> ก็ ภาพเหมือนในยูเครนอ่ะเออก็ป้อมบินนะฮะอืม แต่บางทีเราก็อาจจะเอารถถังไปสู้กับเขาก็ได้นะครับซึ่งเราก็ไม่ต้องกลัวเหมือนกันนะครับเพราะว่าในประเทศไทยของเรานะครับก็มีรถถังชนิดกลางหรือเป็นรถถังหลักนะครับก็มีอย่าง ที แปดสี่ โอพอต ของ ยู เค นะครับเออซึ่งมันเป็นเทคโนโลยียุคใหม่เนาะก็มี วี ที ซี ของรถถังจีนนะครับเอออันนี้คือใหม่แล้วก็ที่มีจำนวนมากที่สุดก็คือ เอ็ม หกสิบ เอ หนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นรถถัง กลางปะหรือหนักวะไม่รู้เหมือนกันน่าจะเป็นกลางเนาะเออซึ่งถ้าไปสู้กับของเขมรมันก็ยิงเราไม่เข้าหรอกครับถ้าไม่ยิงด้านข้างหรือด้านหลังอะไรประมาณนี้ยิงไม่เข้ายิงป้อมนี่ยิงไม่เข้าเลยหนาชิบหายนะแล้วก็มีการปรับปรุงไปแล้วสามสิบแปดคันน่าจะใส่ของใหม่ๆอะไรเข้าไปนะแต่ก็ ไม่ต้องกลัวนะฮะรถถังเบาเขมรสู้เราไม่ได้หรอกมาทางฝั่งอาวุธโจมตีระยะไกลกันบ้างนะครับส่วนใหญ่นะครับก็จะมีแต่จรวดหลายลำกล้องเนาะของเขมรนะครับไม่มีจรวดนำวิถีนะครับ แต่นี่ก็ไม่ต้องกังวลอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ที่น่าจะกังวลที่สุดของอาวุธโจมตีระยะไกลของเขมรเนี่ยก็คือ อ่าจรวดหลายลำกล้องรุ่น พี เอช แอล ศูนย์สาม จากจีนนะครับที่อ้างว่าสามารถโจมตีได้เกินร้อยกิโลเมตรนะฮะเขาว่างั้นนะเออแล้วก็มีลูกใหญ่ ขนาดใหญ่ถึงสามร้อยมิลลิเมตรนะฮะโอ้เขาโม้มาแบบนั้นนะ <laughs> แต่ก็ไม่ต้อง กังวลมากเกินไปนะมันก็แค่จรวดหลายลำกล้องนะครับแต่ไม่สามารถล็อกเป้าได้นั่นเองนะครับส่วนกองทัพอากาศเขมรนะครับก็มีเครื่องบิน แอล สามสิบเก้า Albatross แล้วก็ มิก ยี่สิบเอ็ด นะครับที่ดูน่าน่ากลัวที่สุดของเขมรแล้วนะฮะซึ่ง <laughs> ก็เป็นเครื่องบินยุคที่สามนะครับส่วนของเรามีทั้งกิปเพนแล้วก็ เอฟ สิบหก นะครับเป็นเครื่องบินยุคที่สี่นั่นเองนะครับซึ่งมีจำนวนที่หลายเท่ากว่า ของเขมรเยอะเลยนะไม่ต้องไปกลัวส่วนกองทัพเรือเขมรก็ไม่ต้องไปพูดถึงนะฮะมีเรือประมงก็บุญแล้วนะพวกมันนะ อันนี้พูดเรื่องจริง อันนี้พูดจริง มีไหมวะ ไม่น่ามี หาข้อมูลไม่เจอ ไม่มีเรือใหญ่ แต่มีเรือแบบตามชายฝั่งนะ แต่ที่ดูเหมือนว่าเขาจะมั่นใจมากขึ้นในช่วงนี้นะครับ ก็คือ เขมรแม่งให้จีนมาตั้งฐานทัพในประเทศมันเว้ย แบบติดทะเลเลย หันหน้าเข้าประเทศไทยเลยฮะ ทำ ถ้าสหรัฐไม่สังเกตเห็นเนี่ย <laughs> ประเทศไทยก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันมีเนี่ย เอ้ย มึงมาตอนไหนเนี่ย มึงสร้างตอนไหน สร้างจนเสร็จแล้วนะ เออ เอ้ย มัน แล้วแม่งก็ยังมีคนเชียร์จีน ทั้งที่ ทั้งทั้งที่แม่งหันปืนเข้าหาประเทศไทยแล้ว กูก็ไม่เข้าใจมันเหมือนกันนะ มันก็คิดว่าจีนหนุนหลังอะ แล้วมันก็คิดว่า ไทยกับเวียดนามเนี่ยก็ไม่กล้าทำอะไรมันเว้ย เออ มันคิดอย่างนั้น และแน่นอนมันก็ใช่ แต่มันก็แค่ใช่ในตอนนี้ แต่ไม่คิดว่า เฮ้ย เราทั้งสองประเทศเนี่ยกำลังรอโอกาสอะไรสักอย่างอยู่เหรอ <laughs> ก็ปล่อยให้มันคิดไปแบบนั้นเลยกันนะฮะ ให้มันกระดีกระดากันไปก่อน เออ ให้มันดีใจไปก่อน มันคิดว่า เฮ้ย แม่งเหนือกว่าอยู่แล้ว เออ <laughs> เอาล่ะ เราลองไปฟังความคิดเห็นของเพื่อนบ้านกันดีกว่านะครับ หลังจากโม้เมาพูดไปเรื่อยนะฮะ <laughs> โอเค ไปลองฟังกันเลยครับ มาที่คอมเมนต์แรกกันครับผม กัมพูชาจะยึดดินแดนทางตอนใต้ของเวียดนามเร็วๆนี้ ก็มีชาวเวียดนามมาตอบใต้คอมเมนต์ครับ แค่เก่งแต่ปาก แต่ไม่กล้าลงมือทำเช่นเคย คอมเมนต์ถัดมากันครับผม คุณภูมิใจที่ได้เป็นทาสของจีนหรือไม่ แลกแนวชายฝั่ง ยี่สิบ กิโลเมตร เพื่อรับขยะเหรอ แล้วประวัติศาสตร์ของพลพตก็เกิดซ้ำอีก ถ้าเขมรวิ่งไปขอความช่วยเหลือ คราวนี้เวียดนามจะสู้อย่างหนักกว่าเดิม และลบพวกคุณออกไป การช่วยเหลือผู้เนรคุณรู้สึกเสียใจมาก คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม สูญเสียดินแดนมากขึ้นจนถึงปัจจุบัน มากกว่าครึ่งหนึ่งสูญเสียให้กับจีนแล้ว คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เราใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ในการปลดปล่อยกรุงพนมเปญ ดังนั้นคำถามจึงไม่ใช่ว่าคุณจะเอาชนะผู้คนของเราได้อย่างไร แต่อยู่ที่ว่าคุณหนีไปได้เร็วแค่ไหน เมื่อได้ยินเสียงรถถังของเราคำรามบนท้องถนน คอมเมนต์ต่อไปกันครับ กัมพูชาคือจีนในปัจจุบันของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พวกเขาได้รับการสนับสนุนจากจีนในขณะนี้ ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงกล้าคุยโวในโซเชียลมีเดียมากในช่วงนี้ และเหมือนในอดีต เวลาที่พวกเขารู้สึกมีของดี พวกเขาก็จะเห่าเก่ง นั่นคือเหตุผลที่ฉันเรียกพวกเขาว่าชินโบเรีย คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับผม กัมพูชาทำงานร่วมกับฟิลิปปินส์และแบ่งเวียดนามออกเป็นสองส่วน เพื่อเราทุกคน ผมคิดว่าแม้เวียดนามกับฟิลิปปินส์เขาจะทะเลาะกันเรื่องพื้นที่ทะเลเนาะ ผมก็มั่นใจว่าฟิลิปปินส์เขาก็คงไม่เข้าข้างเห็บหมา เอ้ย <laughs> เข้าข้างเขมรหรอก ผมเชื่อว่างั้นน่ะ คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับผม ไทยกล่าวว่าเคยสู้กับกัมพูชาแล้วกล่าวหาว่าคนเขมรแพ้ทุกครั้ง แต่ตอนนี้เรามีเครื่องบินรบรุ่นใหม่ บุกกรุงเทพได้ใน สิบ นาที อย่าดูถูกเรา แม่งโคตรขี้โม้เลย เครื่องบินหาอะไร มึงบินแบบ สิบ มักอะ สิบ มักก็ยังไม่ถึงนะ สิบ นาทีเนี่ย เออ คือเรามีกิฟเพนก็ยังไม่กล้าโม้ขนาดนั้นเลย F ไอ เอฟ ยี่สิบสอง เอฟ สามสิบห้า นี่ก็ทำไม่ได้นะ มึงไปเอาเครื่องบินไหนของมนุษย์ต่างดาวเลยบ้า แล้วก็มีชาวเวียดนามมาตอบใต้คอมเมนต์ช่วยนะครับผม พวกคุณยังไม่โตพอที่จะสู้กับประเทศไทยได้ ภาพลวงตาน้อยๆที่ได้จากจีน มีคอมเมนต์ชาวเวียดนามมาตอบอีกครับ พวกคุณมีเครื่องบินฝึกหัดเพียงไม่กี่ลำเท่านั้น อย่าหลงผิดแบบนี้ แล้วก็มีชาวไทยมาตอบใต้คอมเมนต์ครับผม เขมรไม่ต้องใช้ เอฟ สิบหก หรือกิฟเพนด้วยซ้ำ ใช้แค่ เอฟ ห้า ก็สอยร่วงหมดฟ้าตั้งแต่บินเข้าอุบลแล้ว ขนาด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เจอปืนใหญ่ซีซ่ากับ เอ็ม หนึ่งเก้าแปด เข้าไปอย่างร้องเป็นเด็กอนุบาล คอมเมนต์ต่อมากันครับผม บรรพบุรุษกัมพูชาพลพตวิ่งเป็นหมาเมื่อเจอกองทัพเวียดนาม คอมเมนต์ต่อไปกันนะครับผม เจอไทยเอาซีซ่ายิงร้องไห้ออกอากาศอย่างหมา กับไทยยังสู้ไม่ได้ มึงเลิกโม้ใส่เวียดนามได้เลย ผ่านไทยยังไม่ได้ ยังขี้โม้ฝันจะสู้เวียดนาม เวียดนามไม่เคยแพ้บนแผ่นดินตัวเองเลยนะ เวียดนามตีกับจีนเรื่อยมา ต่างกับเขมรที่เป็นขี้ข้า เป็นทาสจีนทุกยุค คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับ ไทยและเวียดนามก็ตั้งตารอเช่นกัน ไม่รู้ว่ากัมพูชาจะชนะหรือเปล่า แต่มั่นใจว่าแผนที่โลกปีหน้าจะไม่มีชื่อกัมพูชาอีกต่อไป คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับผม มาเลยเพื่อน เรากำลังรอการบุกรุกของคุณ คอมเมนต์ต่อมากัน เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามครับ เก่งขนาดนี้ทำไมสมัยก่อนเอาชนะเขมรแดงไม่ได้ล่ะ ก็มีชาวเขมรมาตอบใต้คอมเมนต์ครับ อย่าอวดตัวเองกับอดีตอีกต่อไป ตอนนี้เขมรดีกว่าเวียดนาม เพียงแต่ว่าขนาดของกองทัพเล็กลงเท่านั้น คอมเมนต์ต่อไปเป็นคอมเมนต์เวียดนามครับผม เพื่อนชาวไทยของฉัน ฉันคิดว่าเราเนี่ยควรคุยเรื่องการแบ่งกัมพูชาออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน เอาโตนเลซับเป็นจุดแบ่งเขต ก็มีชาวไทยมาตอบใต้คอมเมนต์ครับผม เพื่อนชาวเวียดนามของฉันเห็นด้วยอย่างยิ่ง เร็วๆนี้เราทั้งสองเริ่มมีการส่งเอกอัครราชทูตติดต่อบ่อยครั้งขึ้น แล้วก็มีคนไทยมาตอบอีกครับ เราคนไทยเนี่ยขอแค่มณฑลบูรพาเดิมพอ ส่วนคนเขมร เราคนไทยยินดีมอบให้เวียดนามทั้งหมด เพื่อให้เวียดนามเอาไปเป็นทาส เป็นขี้ข้า โอเค นี่แหละครับคนไทย อื้อหือ ไม่มีความจริงใจกันเลย โยนขี้ให้เวียดนามซะงั้นนะ แต่เอาจริงๆกูก็ไม่อยากได้นั่นแหละ คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม ในฐานะคนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฉันสนับสนุนการบุกรุกกัมพูชา ด้วยวิธีนี้จีนจะมีโอกาสยึดครองภูมิภาคของเราน้อยลง ขอให้เราทุกคนบอกลาชินโบเดีย คอมเมนต์ต่อมากันนะครับ กองทัพกัมพูชาแข็งแกร่งมาก ตอนนี้ฉันไม่กลัวเพื่อนบ้านทั้งสองด้าน คอมเมนต์ต่อมากันนะครับผม อยากบุกกัมพูชาไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อน ถ้าต้องการบุกถามเพื่อนจีนผู้ยิ่งใหญ่ก่อน เขมรเลือกจีนไม่มีเหตุผลที่จะเสียดินแดน แต่ถ้าไม่มีจีน บางทีไทยและเวียดนามจะเหยียบย่ำเขมร คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับ สิ่งที่ฉันเห็นตอนนี้ก็คือ อินโดนีเซียปะทะมาเลเซีย ไทยปะทะแคนโบเดีย เพจนี้ตั้งขึ้นมาเพื่อสู้กันในประเทศเพื่อนบ้าน คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับ ไทยบวกเวียดนามปะทะกัมพูชา ฉันอยากให้มันเกิดขึ้น คอมเมนต์ต่อมากันครับผม เวียดนามบวกไทยชอบรังแกกัมพูชา บางครั้งพวกเขาก็ทำแบบนั้นกับฟิลิปปินส์ด้วยเกี่ยวกับเรื่องนางงาม และทำแบบนั้นกับอินโดนีเซียในหัวข้อฟุตบอลด้วย แล้วเราจะเอาชนะพวกเขาทั้งคู่ได้อย่างไง เพราะพวกเขาขี้โกงและรวมกลุ่มกันอยู่เสมอ เออว่ะ <laughs> มันพูดมาก็จริงนะ เฮ้ย ไม่ได้สังเกตนะ แต่เออมันก็เกิดขึ้นจริงอะ <laughs> คอมเมนต์ต่อไปกันดีกว่าครับผม กัมพูชาเป็นปัญหาสำหรับอาเซียน ไม่ใช่แค่ปัญหากับประเทศไทยเท่านั้น เพราะพวกเขาดึงจีนเข้ามาเกินกินอาเซียน คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับ ฉันไม่คิดว่ากองทัพกัมพูชาจะแข็งแกร่งเท่ากับกองทัพว้าที่เป็นอิสระในเมียนมา คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับ เมื่อสิบปีที่แล้วไทยก่อปัญหาตามแนวชายแดนกัมพูชาตลอด ทั้งการนำเครื่องบินบุกดินแดนกัมพูชา ทหารชุดดำไปตั้งค่ายในดินแดนกัมพูชา การนำโดรนไปเยี่ยมชมปราสาทพระวิหาร แต่ตอนนี้ไม่กล้าอีกต่อไปเพราะเรามีจีน คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับ ทั้งสองประเทศกดคนเขมรมากทุกวัน หาเรื่องเขมรทุกวัน เพราะคนเขมรไม่อ่อนแอเหมือนเมื่อก่อนอีกต่อไป เฮ้ย มึงมั่นใจจริงๆเหรอว่าพวกกูโกรธเพราะว่ามึงอ่อนแอหรือไม่อ่อนแอ แต่มึงเคลมของทุกอย่างที่เป็นของพวกกูต่างหากล่ะ เออ ไอ้เหี้ยมึงโง่จังวะ คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับ มีใครพูดถึงชัยชนะของกองทัพเขมรในรอบร้อยปีที่ผ่านมาได้บ้าง ฉันหามันไม่เจอจริงๆ เท่าที่ทราบทุกครั้งที่กองทัพสยามเข้าโจมตี กษัตริย์เขมรก็วิ่งไปหาไดเวียดเพื่อขอความช่วยเหลือ และแต่ละครั้งก็ตัดอาณาเขตเล็กๆน้อยๆ เพื่อให้เรามีแผนที่ของวันนี้ และตอนนี้พวกเขาบอกว่าเราขโมยดินแดนของพวกเขา ตลกมาก คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับ ยิ่งรัฐบาลทุจริตน้อยลง กองทัพก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้น คอมเมนต์ต่อมา ฉันไม่รู้ว่าทำไมชาวกัมพูชาถึงมั่นใจมากว่ากองทัพจีนจะช่วยพวกเขาต่อสู้ศัตรู คอมเมนต์ต่อไป ลองฟังกันดูครับ ประเทศไทยกำลังพยายามลดกำลังทหารลง แต่กัมพูชากำลังพยายามเพิ่มความแข็งแกร่งทางการทหาร ส่วนตัวผมอะผมคิดว่าลดอะดีแล้ว ดูอย่างยูเครนเนี่ย รัสเซียส่งมามหาศาลแค่ไหนก็ตายเรียบนะ เออ ใช้โดรนครับ ใช้โดรนติดระเบิดไป โอ้โห น่ากลัวมากนะ คือไม่อยากให้พี่น้องทหารไทยตายนะฮะ คือตายเพื่อชาติก็ดี แต่ก็ไม่อยากให้ตายอยู่ดีอ่ะ ทุกคนมีความสำคัญครับ คอมเมนต์ต่อมากันดีกว่าครับ ทหารกัมพูชาจับมือกับทหารจีน อีกไม่นานเขมรก็จะเป็นกษัตริย์แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เพื่อนบ้านควรเริ่มเคารพกัมพูชาในขณะนี้ ผมคิดว่ามันเชื่อจริงนะ มันไม่ได้แค่ปั่นนะ ผมว่ามันเชื่อแบบนั้นจริงๆ และก็มาถึงคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผม ไปฟังกันเลย ยังจำภาพนายพลเขมรร้องไห้ในทีวีเพราะสู้ไทยไม่ได้ ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ของเพื่อนบ้านที่แสนดีนะฮะ เออ เรียกได้ว่าเวียดนามโคตรเดือดเลย <laughs> เพจนี้คนไทยไม่ค่อยเข้ามาเล่นเท่าไหร่ ผมคิดว่านะ ไม่ค่อยเห็นคอมเมนต์คนไทยอ่ะ เออ เขมรแม่งก็ล้อเลย ล้อเต็มที่ แล้วก็คนไทยเข้ามาตอบน้อยนะ แต่ก็มีชาวเวียดนามเนี่ยคอย คอยประยุงช่วย เพราะว่าน่าจะคนเวียดนามก็เล่นเยอะเหมือนกัน ก็ค่อยมาทะเลาะกับมันช่วยคนไทย อันนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆ เพื่อนบ้านที่แสนดีที่แท้จริงของเรานะ อย่างเวียดนามเนี่ยครับ คอยเข้ามาตอบให้นะ เข้ามาเถียงให้ เถียงให้เยอะมากเลย อันนี้ต้องพูดตามความจริงนะ เขาก็ดีกับเรานะ ถ้าไม่ทะเลาะกันแต่ก่อนที่เรื่องฟุตบอล หรือก็เรื่องแบบโดนไอ้คนไทยเนี่ยโดนหัวข้อว่าเดี๋ยวเวียดนามก็แซงเนี่ย พูดทีไรเนี่ยคือคนไทยแม่งปี๊ดขึ้นอ่ะ เอ้ย <laughs> แล้วก็ทะเลาะทะเลาะกันเอง แล้วก็ทะเลาะกับเวียดนาม ไปทะเลาะกับเขาทำไมไม่รู้ คนไทยเป็นคนพูด กูก็ไม่เข้าใจ <laughs> นะ แต่ถ้าพูดตามจริงนะ ไทยกับเวียดนามเนี่ย เมื่อ แต่ก่อนเนาะ ในบันทึกอะเราไม่ค่อยพูดถึงเวียดนามอะแต่ในบันทึกเวียดนามอะมีบันทึกของประเทศไทยอะเยอะกว่ามากส่วนใหญ่เราจะพูดถึงแต่พม่ากับลาวแค่นั้นใช่ไหม เออเขมรบ้างประมาณนั้นแต่ เวียดนามเนี่ยมีบันทึกเกี่ยวกับเรามีการติดต่อมีอะไรมีการทำสงครามกันอะไรแบบเนี้ยเออแต่ในบทเรียนในชั้นเรียนทำไมเราไม่ได้เรียนวะเหมือนเวียดนามนี่คือเขาแบบ <laughs> อยู่สันโดษกับไทยแต่อันจริงๆอะถ้าไปศึกษาลงลึกจริงๆอะจะเห็นได้ว่าเฮ้ยมันก็ติดต่อกันตลอดเลยอะเออไม่เข้าใจนะทำไมบทเรียน งงๆนะ <laughs> แต่ถ้าจะเรียกแบบอ่าบ้านพี่เมืองน้องเนี่ยก็ไม่ได้ต้องเรียกว่า เพื่อน เขาเรียกอะไรนะ เพื่อนสนิทก็ไม่ได้ เพื่อนฮักเพื่อนแพงอะไรประมาณเนี้ยเออ <laughs> เพื่อนยากอะไรแบบเนี้ยเออถ้าภาษากลางอะเนาะเออโอเคครับคลิปนี้ก็คงจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ